สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าฝากเพื่อนๆกดติดตามมาด้วยนะคะ
สาใจ เอ ว
อะไรจะพี่ชะมี เมื่อวานเราบอกเพื่อนไว้ใช่ไหมที่ว่าเราวาดภาพค้างกันไว้แล้วจะมาโชว์เพื่อนๆในคลิปต่อไปนะ นั่นก็คือแก๊งสปังกี้เหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ พี่เชอมีวาดไว้หลายหน้าเลยใช่เปล่ามาโชว์เพื่อนๆกันมินดาทางโน้นก็วาดภาพไปนะจ๊ะคนสวย คนสวยมีหน้าเปล่าเยอะเลยนะ เล่มใหม่วาดไปเลยจ้าโอ้ <laughs> วาดเลยลูกวาดเลยจ้าสีพร้อม
ไม่ได้นั่งแก้วสีม่วง
ได้ค่ะไหนเอ่ยพี่เชอมีแม่ขอดูซิ โอ้ โอ้โห พี่เชอมีอธิบายเพื่อนๆสิจ้ามันคืออะไรว้ายมีเจ๊โกโกวาด้วย
แม่จ๋าแม่คนนี้เขาไม่รู้ว่าคนไหนคือตัวจริงเนี่ย
เอ้าเหรอ
สองคนเนี้ย
แล้วสรุปคนไหนคือตัวจริงคะ
ตัวนี้
ตัวนี้คือตัวจริง
แม่ตัวนี้คือตัวสีน้ำเงินซ่อนอยู่
อ๋อเขามีตัวสีน้ำเงินซ่อนอยู่ข้างในเหรอคะ โอ้ไว้แล้วเจ๊โกโกวานี่ทำไมทำหน้าตาเศร้าจังเลยอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
โอ้สวยมากเลยนะจ๊ะแม่ชอบ
นางก็ด้วย
<laughs> โอ้โหน้องมินดาเนาะเจ๊โกโกวาพี่สาววาดได้น่ารักมาก
แม่จ๋าแม่ ก็ดีๆก็ช็อกโกแลตหายต้องก้องรุมหัววันศุกร์ถึงจะงอกใหม่
อ่า เหรอโอ๊ยช็อกโกแลตหายช็อกโกแลตบนหัวนะนะ
ใช่ ช็อกโกแลตเขาเอาไว้กินเป็นอาหาร
เหรออยู่บนหัวเขาโอ้โหยแล้วอะไรต่อคะเนี่ยยังไงเอ่ยตัวไหนอีก
แม่ตัวนี้เขาเป็นอาจจะเฮลอาเฟรนช์ฟราย
ว้ายอาจจะเฮลเฟรนช์ฟรายมีเฟรนช์ฟรายอยู่บนหัวแล้วน่ะ <laughs> เนี่ยคือแท่งเฟรนช์ฟรายเหรอคะ
พอลี่ระบายสีเหลืองใหม่กันมันไม่ใช่สีเขียว
ว้าย เออมันต้องเป็นเฟรนช์ฟรายสีเหลืองเนาะโอเคทับทับทับเออเออจัดใหม่ลูกเข้มๆเลยเฟรนช์ฟรายสีเหลือง
พอลี่ลืม ก็จะเรียกมันน้องเลย
ใช่สีเหลืองมันน้องเลยอุ้ยน้องระวาดอะไรอยู่สีเหลือง
แม่สีและสีอาคู
<laughs>
เป็น
นี่เป็นเฟรนช์ฟรายแล้วต่อไปอะไรเอ่ยตัวไหน
แม่จ๋าแม่คนนี้เขาจะปลูกแครอท
ว้าย อุ้ยตัวนี้สีสันสดใสมากเลยแม่ชอบ
แม่ ก็สีเหลืองก็เป็นอายักษ์
อะไรนะมินดา
ก็เหลืองก็เป็นยักษ์
อุ้ยมินดาวาดยักษ์เหรอจ๊ะโอ้โห
ไม่ใช่ก็เหลืองก็เป็นยักษ์
โอ้ตัวสีเหลืองกลายเป็นยักษ์โอเค <laughs> นี่ว้ายเจอมีทำไมขาเขาหลายสีจังเลยอะตัวเนี้ย
ไหน ไม่เขาใส่รองเท้าบูท
ว้าย
หลายสี
รองเท้าบูทสวยขนาดนี้เลยเหรออุ้ยนี่มันรองเท้าบูทสีสายรุ้งนี่จ้า
ใช่
อุ้ยสวยเก่งมากเลยอะอุ้ย colorful สุดๆแม่ชอบเฌอมีวาดอะไรแม่ก็ชอบ
แม่ภาพต่อไปจะตกใจ
ว้าย จ้าอันนี้เขาปลูกแครอทเหรอจ๊ะ
ใช่ก็จะไปเก็บแครอท
อ๋อเขาใส่รองเท้าบูทเข้าสวนแครอทเพื่อจะไปเก็บแครอทใช่ไหมจ๊ะโอ้สุดยอดมากตัวไหนเอ่ยว้ายอันนี้ใส่หมวกอะไรเนี่ยสีเหลืองเนี่ย
ไม่ใช่หมวกมันคือหม้อข้าวคลุมหัวแล้วก็มี
อาหารหล่นใส่หัว
ใช่
หม้อคลุมหัวอยู่
แม่แต่พอลี่ทำเพียงก็ให้ดูนะ
อุ้ยเหรอจ๊ะ
แล้วถ้าเป็นตัวคุณตำรวจเพลงจะเบากว่านี้
อ๋อตัวคุณตำรวจเพลงจะเบากว่านี้อันไหนต่อไปเอ่ย
เฮ้ยเท่สุดเท่มีแต่คุณมองเลย
อุ้ยทำไมเท่อย่างเงี้ยมีแต่คนมองเขาเลยใช่ไหมไหนไหนว้าย ตัวนี้ก็มองโอ้โหดูพี่ชมีวาดหน้าตา <laughs> หน้าตาแบบเหมือนมากอะเพื่อนๆโอ้ยเหรอนี่อันนี้ก็มองเนี่ยมองคนนี้กันหมดเลยทุกคนดูสิคะมองตัวเขียวก็หมดเลยโอ้โหสายตาแบบชัดเจนมากนะคะว่ามองไปทางด้านโน้นส่วนอันนี้ตาขาวกลัวเหรอ
แม่จ๋าแม่คนนี้ตาขาวกลัวคนเนี้ย ใช่เพราะว่าเท่จน
กลัวตัวเนี้ยนะ
แม่เท่จนตาขาว
ว้ายเหรอจ๊ะ
ใช่มันตาขาวจนจะมองไม่ได้
รอ
ใช่
แล้ววันนี้เขาก็กลัวกันหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่
รอตัวกลัวตัวเนี้ยนะตัวเดียว โอ้ยทำไมกลัวกันหมดเลยอะ โอ้ยแม่ชอบหน้านี้มากเลยทุกคนแสดงสีหน้าตาด้านอารมณ์ออกมาได้อย่างชัดเจนนะคะ
แม่จ๋า
<laughs> หน้าต่อไป
แม่จ๋าแม่คนนี้เขาจะไปประเทศอียิปต์แต่ว่ามีแต่คนบ่นเพราะว่าไปไกล
อ๋อเหรอจ๊ะคนนี้เขากำลังคิดว่าเขาอยากไปอียิปต์ว้ายถ้างั้นก็แสดงว่านี่คือพีระมิดใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
อุ้ยสุดยอดเลยนะจ๊ะพี่สาวเนี่ยแต่ว่ามีแต่คนบอกไม่อยากไปไม่อยากไปไม่อยากไปใช่ไหมอะโอ้ตัวนี้อยากไปอยู่คนเดียวนะคะ <laughs> ทำยังไงล่ะเพื่อนๆไม่อยากไปอะลูก
ไม่รู้
โอ้ก็อดไปนะสิไม่มีเพื่อนไปด้วยหรือจะไปคนเดียวดีนะ
ได้
ไปคนเดียวเลยเนาะ หน้าต่อไปยังไงยังไง
แม่จ๋าแม่ เหรียญติดตาถ้าเขาเอาหัวใจออกจากคนนี้สีจะเหลือชิ้นเดียว
หรออุ้ยเอาหัวใจตัวนี้มาเหรอว้ายนี่เหรอควักหัวใจเขาออกมา
เสียจะเหลือชิ้นเดียว
อ๋อสีก็เลยเหลือนิดเดียวเพราะเอาหัวใจมาแล้วอันนี้เหรียญปิดลูกตาอยู่โอ้โห
มันปิวตอนเขาให้เหรียญตัวสีฟ้าน่ะ
อ๋อให้เหรียญตัวสีฟ้ามันปิวอุ้ยตัวสีฟ้ามีแครอทด้วยเหรอจ๊ะเนี่ย
ใช่เขาให้เคี้ยว
อ๋อเอาแครอทให้ตัวนี้กินเหรอ
ใช่เขาจะเคี้ยวแบบกระจาย
อ๋อเหรอคะ
เคี้ยวจะไม่เหลือในปาก
รอไว้แล้วตัวนี้มีสับปะรดด้วย
เขาให้เคี้ยวว่าลองสิ
อ๋อลองกินสับปะรดดูซิว้ายสุดเจ๋งมากนะคะเนี่ย
ไม่น่าต่อไป
หน้าต่อไปดูซิว่าพี่ชมีวาดไปเยอะเลยอะ
ไม่น่า จะเล่นแม่คนสวย
ว้าย อุ้ยคนสวยคนสวยไม่ได้ระบายสีเหรอ
เอ้เขาเป็นตัวสี
อ๋อคนสวยเป็นตัวสีขาวนี่คนสวย
แม่ สวยมากสวย
อุ้ยแม่ชอบตัวเนี้ยแม่ชอบตัวเนี้ย
แม่วันที่ชอบตัวนี้มันสวย
รอ
แม่มันจะระบายตัวสีชมพู
อุ้ยอะไรเนี่ย โอเคมินดา
ตัวสีฟ้าเอาหนามทิ่ม
เนี่ยอ๋อนี่โดนหนามทิ่มเหรอเนี่ยโอ้โดนหนามทิ่มเต็มเลยนะคะ
แม่ มีหน้าของตัวสีม่วงว่าโอ้
โอ้เหรอจ๊ะอุ้ยตัวนี้น่าเศร้ามากเลย
แม่เขาเป็นสัตว์ประหลาด
อ๋อเขาเป็นสัตว์ประหลาด
แม่จ๋าแม่ที่เหลือเขามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาเรียกเพื่อน
เหรอ ว้าย อันนี้คือมาเรียกเพื่อนๆมารวมตัวกันตรงนี้หมดเลย
ใช่
เพราะว่ากลัวสัตว์ประหลาดตัวนี้
แม่ตัวสีชมพู แม่ตัวสีชมพู
โอ้จ้ามินดาสุดยอดมากมินดาเก่งมากจ้า
แม่สีชมพูไม่ขนตาด้วย
จ้าจ้าจ้าโอ้โหนี่เพื่อนๆเหล่าอาจจะเฮลหมดเลยใช่ไหมคะโอ้โหมา หลังหน้านี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเนี่ยเพราะพี่เฌอมีระบายซึมขึ้นมาถึงหน้านี้เลยนะมันพี่เฌอมีใช้หมึกใช่ไหม โอ้นี่ไงว่าเราเชียว
แม่จ๋า
<laughs> พี่เฌอมีใช้หมึกหน้านี้ค่ะเพื่อน
แม่ ตัว สีดำเขามาเพื่อนบ้านแต่ว่าเขาจับคนนี้แต่ว่า
ๆอ๋อ เหรอ
ปุ่มสับประหลาดกลายร่างให้สองตัวนี้กลายเป็น
อ๋อ เหรอ
แล้วก็ตื้อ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 
<laughs> โอ้ยเก็บรายละเอียดของการ์ตูนได้หมดเลย
แม่จ๋าอาจารย์เห็น อาจารย์เห็นตัวเขียว
จ้าจ้าโอ้อันนี้เขาอยู่ที่บ้านเหรอจ๊ะอันนี้อะไรเอ่ย
ไหน
เนี่ย
โต๊ะวางปลาแล้วก็มีอาหารปลา
อ๋ออันนี้ตู้ปลาเหรอคะโอ้ยมีอาหารปลาหลากหลายสีสันด้วยอันนี้อะไรจ๊ะ
ทีวี
ไม้ทีวีกับชั้นวางทีวีอ๋อมีชั้นมีหนังสืออยู่ข้างล่างโอ้ทีวีมีอัตราด้วย
แล้วก็มีหนังสือข้างล่าง
<laughs> อันนี้อะไรอ่ะพี่เนี่ย
ไหน อันนี้วางของเล่น
อ๋อชั้นวางของเล่นเหรอฮะโอ้ยอันนี้กรอบรูปฝาแขวนฝาผนังหรือเปล่า
แม่ จะ เฮลแมว ใช่
โอ้ยไหนไหนไหนมินดาขอดูเฮลแมวหน่อย
แมว
ว้ายดูมินดาวาดแมวค่ะเพื่อนๆโอ้เฮลแมวอุ้ยน่ารักมากเลยนะมินดาเก่งมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นเฮลแมว แม่แต่เฮลแมวก็เป็นผู้ชาย
โอ้เหรอคะอุ้ยดูมินดาวาดสวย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 
แม่
อุ้ยอันนี้ก็อะไรเนี่ยพี่เชเม
ไหน
เนี่ย
ที่นอน
อุ้ยที่นอนนะจ๊ะอุ้ยมีพระอาทิตย์สุดน่ารักด้วย
แม่เขามาดูว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
รออุ้ยอันนี้อะไรอ่ะเหมือนกระต่ายเลย
เก้าอี้กระต่าย
เก้าอี้กระต่ายน่ารักมากอุ้ยเฮลอันนี้อุ้ยมีฟันแหลม อุ้ยเฮลตัวนี้ฟันแหลมมากอุ้ยมีกรอบรูปแขวนฝาผนังกันหมดเลยอุ้ยน่ารักมากกรอบรูปเฮลกับกรอบรูปภูเขาพระอาทิตย์นะจ๊ะเนี่ย
แม่
โอ้โหพี่เชมีวาดกรอบรูปแขวนฝาผนังได้น่ารักมาก
แม่จ๋าแม่ก็ทำผ้าเช็ดผมน่ารัก
โอ้จามินดา
แม่จ๋า
อุ้ยเชมีทำไมเขาฟันใหญ่กันเต็มเลย
เครื่องมันพังก็เลยให้เขาก็เลยมันแปลงร่างเป็นพันไหล
รอโอ้ยฟันใหญ่ฟันแหลมกันหมดเลยอ่ะอู้จ๋าอุ้ยนี่มีกระปุกใส่สีด้วยใช่ไหมเนี่ยอ๋อเก่งมากนะจ๊ะอุ้ยหน้านี้หลากหลายแบบอยู่บ้านนะคะมีเครื่องใช้ไฟฟ้า
แม่ มันเหมือนกับ ใช่
มีอุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านนะคะสวยงาม
แม่จ๋าแม่เขาหนีออกมาจากบ้าน
อ้าวเหรอ
เพราะว่ามีสัตว์ประหลาด
ทั้งหมดเนี่ยนะ ทั้งหมดเนี่ยหนีออกมาจากบ้าน
แล้วก็มีโจร
ว้ายเหรอจ๊ะ
แม่มีสัตว์น่ารัก
โอ้มินดาวาดพระอาทิตย์สุดน่ารักเก่งมาก
แม่จ๋าอันนี้อาจจะเฮลพม่าน
โอ้ยเชมี รออุ้ยหน้าตาเขาตกใจกันหมดเลยนะเนี่ยใช่ไหม หน้าตาเขาแบบว่ากลัวกันหมดเลยอะ อุ้ยดูสิเพื่อนๆ อุ้ยหน้าตาแบบตกใจหวาดกลัวกันหมดเลยนะคะเนี่ยว้าย
แม่นี่ก็ด้วย
โอ้ยอุ้ยดูสิอุ้ยทุกตัวเลยอุ้ยพี่ชะมีวาดเก่งมากเลยอะ
แม่จ๋าแม่อาจจะให้คนนี้ก็น่ารัก
อุ้ยอันนี้คนเลโก้เหรอจ๊ะสีเหลืองเนี่ยอุ้ยสุดยอดมาก
แล้วก็มีเสื้อสีฟ้าแล้วถ้าเป็นผู้หญิงเสื้อจะสีแดง
โอ้เหรอจ๊ะ ไหนดูหน้าต่อไปกันสิ ว้ายไม่มีอะไรแล้วโอ้ยเห็นไหมพี่เชอมีใช้หมึกวาดอะลูกมันจะซึมทะลุหน้าหลังเลยเดี๋ยววาดโชว์เพื่อนๆสักตัวสองตัวสิจ๊ะวันนี้มีตัวเด็ดอะไรโชว์เพื่อน
ได้ แม่จ๋าแม่ เพื่อนมีบอก
นี่จ้ะจ้ะพี่เฌอมีวาดชมเพื่อนนี่ตัวอะไรเนี่ยพี่เฌอมี
ตัวสีม่วง
ตัวสีม่วงเหรอเอาแบบว่า option เยอะๆนะจ๊ะแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งโชว์เพื่อนๆเลยนะ ตอนนี้เขามีอะไรเนี่ย
หูมีหูเยอะ
หู มีหูเยอะเอ้ยหูสี่อันเลยเหรอ สุดยอด มีเจ๊สวยไหมจ๊ะ
มี เจ๊สวยตัวสีม่วง
โอ้ยเหรอคะ อันนั้นอะไรเอ่ย
อะไร
เหมือนหางปลาเลยเนาะ <laughs> โอ้ยหู
เจ๊สวยตัวสีม่วง
เนี่ยเหรอจ๊ะโอ้ยเจ๊สวยยิ้มหวานเลยนะ
แม่ทำหม่ำ
โอ้ยมีหม่ำด้วย
แม่ จ๋าแม่ทำกล้ามให้หน่อย
เฮ้ยเจ๊สวยมีหม่ำด้วยเหรอโอ้ยเจ๊สวยมีหม่ำด้วยว้ายอันนี้คือกล้ามเหรอเนี่ยกล้ามหน้าท้องโอ้โหอันนั้นตัวอะไรเอ่ย
เขาโดนเข้าคุก
ว้ายโดนขังคุกเขาทำความผิดแน่ๆเลย
แม่คงไม่ได้ไปแต่งงาน
โอ้เหรอจ๊ะ <laughs> โดนขังคุกเลยเหรอลูก
แม่โทนี่ทำคุณตำรวจก่อน
ว้ายมีคุณตำรวจอีกต่างหากอะจ๊ะ
คุณตำรวจตัวสีเหลือง
จ้ะจ้ะ
แม่ดู คุณตำรวจตัวสีแดง
โอเค
แม่มีคุณตำรวจตัวสีแดงแม่เขาถอดหมวกเพราะว่าเขาร้อน
โอ้คุณตำรวจร้อนนะจ๊ะ โอ้โห โอ้โห โอ้มีเข็มขัดด้วย
ใช่แม่แล้วก็เนคไท
อ๋อคุณตำรวจเฮี้ยวใส่เนคไทด้วย โอ้โหคุณตำรวจหน้าโหดใช่ไหมจ๊ะ โอ้โหดูสิพี่เฌอมีเขาสามารถวาดหน้าตาแสดงอารมณ์ได้หมดเลยเพื่อนๆ
แม่แม่ตำรวจตัวสีแดง
โอ้สุดยอดมากมินดา
แม่ดูตัวสีแดงมันโจร
โอ้สุดยอดมากเลยมินดา โอ้โจร เพื่อนๆจ๋าที่พี่เฌอมีวาดโชว์ใหม่เมื่อกี้นะคะ
อันนี้คุณ แม่ ถ้าคนดีเขาจะให้เป็นเพื่อนกันถ้า
จ้า วันนี้คุณตำรวจเหรอคะ
ใช่แต่ว่าโจรคนนี้เขาหนีทัน
โอ้ยอันนี้โจรหนีทัน อันนี้หนีไม่ทันติดคุกเลย แล้วสองคนนี้ล่ะคะ เป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช่
อ๋อเป็นคนดีใช่ไหมคะอ๋ออันนี้เป็นคนดีนะคะส่วนนี้โจรหนีทันอันนี้โจรหนีไม่ทันอันนี้คุณตำรวจหน้าโหดมากนะคะ โอ้สุดยอดมากเลยนะจ๊ะเก่งมากเลยอะแล้วหน้านี้ล่ะคะพี่เฌอมี
เขากำลังเล่นซ่อนแอบคนที่ไปซ่อนหลังบันไดคนที่เขาไปซ่อนหลังบ้าน
โอ้อันนี้บันไดสูงๆที่เอาไว้ปีนบ้านเหรอคะคนนี้เขาไปเล่นซ่อนแอบหลังบันได
แม่คนนี้เขาชอบซ่อมบ้านเพราะว่า
โอ้เหรอคะ
ฝนตกมันชอบรั่ว
โอ้เหรอส่วนคนนี้ไปซ่อนแอบหลังบ้านโอ้บ้านสวยมากนะจ๊ะแล้วตัวเนี้ยแดงๆตาแดงๆเนี่ย
เขานับอยู่
เท่สุดๆไปเลยอ๋อเป็นคนที่นับนะคะเล่นซ่อนแอบกันเป็นคนหา นั่นเองส่วนสองตัวนี้ไปซ่อนแอบที่หลังบ้านเรียบร้อยอุ้ยเก่งมาก
แม่ นอน
โอ้โห วันนี้สองสาวก็มาโชว์ศิลปะให้เพื่อนๆอย่างเต็มที่กันเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสองสาวบ๊ายบายเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบา
อู้จุ๊บๆสวัสดีค่ะ
ย
เก่งมาก